กะเพราเนื้อเผ็ดๆใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยกับข้าวสวยร้อนๆไข่ดาวสักฟอง เมนูง่ายๆอร่อยด้วย สวัสดีครับงบน้อยอร่อยด้วยวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกะเพราเนื้อใส่วุ้นเส้นกันครับ เย็นนี้จัดได้เลยนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะครับมีเนื้อสับครับอันนี้ประมาณสองขีดครึ่งครับประมาณหกสิบบาทครับวุ้นเส้นครับวุ้นเส้นก็ประมาณครึ่งห่อครับประมาณหกบาทครับ ใบกะเพราครับหลังบ้านครับพริกหลังบ้านครับ กระเทียมตำหยาบครับ ตำรวมกันก็ได้นะครับ น้ำปลาครับซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ น้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมก่อนเลยครับ พริกครับ ต้องเผ็ดๆนะครับถึงจะอร่อย คั่วให้หอมก่อนครับ พริกกระเทียมหอมตามด้วยเนื้อครับ รวนเนื้อให้พอเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะครับ พอเนื้อเซ็ตตัวเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยนะครับ เติมน้ำเปล่าเลยครับ เมนูนี้เราต้องใส่น้ำเปล่านะครับแล้วเราจะใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับ น้ำเปล่าจะทำให้เนื้อเรานุ่มขึ้นด้วยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาเลยครับน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวหรือซอสก็ตามชอบเลยครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายนิดหนึ่งครับ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใครชอบผงปรุงรส ชอบชูรสก็จัดการได้เลยครับ ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับเร่งไฟแรงเลยครับ ไม่ต้องผัดนานนะครับเนื้อจะแข็งนะครับจะกระด้างนะครับ ตามด้วยวุ้นเส้นครับ ผัดให้วุ้นเส้นสุกนะครับก็ใช้เวลาไม่นานครับ พอวุ้นเส้นเราสุกก็ปิดท้ายที่ใบกะเพราเลยครับ ผัดแป๊บเดียวก็ปิดแก๊สได้เลยครับ จัดใส่จานได้เลยครับ ก็ประมาณประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ ได้จานใหญ่ๆครับ กินได้ สามสี่ คนเลยครับง่ายๆครับ สูตรนี้ลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ